สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับณัฐ ศักดาทรนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มมากความสามารถหลังจากที่เขาห่างหายไปซุ่มซ้อมทำเพลงกว่าหนึ่งปีล่าสุดครับเจ้าตัวกลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่ายิ่งคุยยิ่งเหงาซึ่งในเพลงเพลงนี้หนุ่มณัฐมีส่วนร่วมในการแต่งเมโลดี้เพลงและเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยตัวเองด้วยครับพูดถึงชื่อเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาแล้วเพลงนี้จะเหงาบาดใจขนาดไหนเราไปนอกรอบกันเลยครับ หลังจากที่เข้ามาอยู่กับสังกัด Music Cream ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ล่าสุดหนุ่มณัฐ ศักดาทรได้ปล่อยซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่ายิ่งคุยยิ่งเหงาออกมาให้ได้ฟังกันแล้วครับซึ่งเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกของเขาในคืนหนึ่ง
เพลงนี้เนี่ยแรกสุดก็คือทำนองซึ่งก็เป็นคนแต่งเอง อ่าแล้วก็แต่งในคืนคืนหนึ่งที่เหมือนเราเราอยู่คนเดียวเหงาๆนั่นแหละในห้องนอนแล้วเราก็นั่งนั่งเล่นเปียโนแล้วเมโลดี้ที่มัน อ้างว้างอ้างว้างอันนี้มันก็ค่อยๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอบรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า
ยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับเนื้อหาก็จะพูดถึงการที่เราแอบรักใครสักคนอยู่แต่ว่า จริงๆแล้วเวลาเราแอบรักใครสักคนอ่ะมันคุยกับเขามันควรจะยิ่งมีความสุขยิ่งสดชื่นแต่ว่านี่มันมันยิ่งคุยแล้วมันยิ่งรู้สึกว่างเปล่าแล้วก็เหงากว่าเดิมเพราะว่าแต่ละอย่างที่เขาพูดออกมาอะไรเงี้ยครับทุกๆเรื่องที่เขาพูดมันเป็นเรื่องของคนอีกคนที่มันไม่เกี่ยวกับเราอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเราก็เลยรู้ว่าเออเราไม่มีพื้นที่อยู่ในใจเขาเลยอะไรเงี้ยครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ
โปรดิวเซอร์เองเนี่ยก็คือพี่ต้นสุวัชชัยสุธิรัตน์ซึ่งเป็นคนที่ส่วนตัวเนี่ยแอบปลื้มอยู่นานแล้วตั้งแต่แบบโหติดตามอ่านแบบพวกปกเครดิตอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วก็เห็นชื่อพี่เขามานานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แต่ที่ชอบที่สุดคืออัลบั้ม Music ของพี่โบสุนิตาแล้วก็แบบพอมาแกรมมี่ก็แบบขอ request เลยว่าอยากทำงานพี่ต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำงานจริงๆครับอันเก่าจะเป็น ไม่ได้เอาเนื้อมันจะเป็น
เอออันนี้ก็ดีนี่อันหนึ่งลงตัวด้านเนื้ออันหนึ่งลงตัวด้านความลื่นไหล
อันไหนดีกว่ากันล่ะอ่ะ
ถ้าเอาเรื่องเมโลดี้ก็อันอันหลังอันหลังดูดูเป็นเรื่องเป็นราวกว่า
พี่ต้นก็คือแบบเหมือนเหมือนค่อนข้างจะเปิดให้แบบเออเราเราลองร้องในสไตล์ที่เป็นเราที่ได้ทำทำนองเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็เสนอไอเดียว่าอยากจะให้ดนตรีเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออเราชอบเพลงแนวประมาณแบบป๊อปที่มันมีกลิ่นไอของเอเชียตะวันออกอะไรเงี้ยครับเพราะมันก็น่าจะเข้ากับเสียงของของตัวเราดีอะไรเงี้ยครับก็ก็ได้มีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะครับในเพลงนี้
อาจจะไร้ตัวตน ไม่สำคัญอะไร แต่ฉันเองก็ไม่เคยหวังให้มากมาย
ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี้นะครับกับเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาเพลงที่ผมได้มีส่วนร่วมในการแต่งทำนองนะครับแล้วก็เชื่อว่าเนื้อหาเนี่ยน่าจะโดนใจใครหลายคนที่ที่เคยอยู่ในอารมณ์นี้อยู่ข้างๆคนที่เรารักที่สุดแต่เรากลับรู้สึกว่างเปล่ามากๆนะครับกับการที่เราต้องมาเป็นคนที่ไม่ถูกเลือกนะครับก็ลองฟังดูครับแล้วก็หวังว่าเพลงเหงาๆเพลงนี้จะเป็นเพื่อนคุณในอารมณ์เหงาๆได้นะครับ
เพียงแค่อย่างเดียวที่ยอมแพ้และรู้สึกว่าเจ็บมากไป คือการให้ฉันต้องอยู่ทนฟัง ว่าเธอมีใครในใจ
ครับแล้วตอนนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาก็มี เอ็ม วี แล้วด้วยนะครับก็ฝากติดตามเรื่องราวความเหงาที่มีเขาเรียกอะไรเป็นเป็นความสวยงามแบบ ภาพฟุ้งๆเอเชียตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นอารมณ์ที่ ค่อนข้างที่จะน่าจะบาดใจหลายๆคนที่เคยมีอารมณ์นี้นะครับกับยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอ บรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่าไม่มีเวลาจะคุยโอ้ ได้แค่เพียงพูดลา ไม่มีอะไร จะคุย
ติดตามผลงานของคุณณัฐ ศักดาทรทั้งเพลงและมิวสิกวิดีโอเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาได้แล้ววันนี้ครับ